ทำไมคนฉลาด คนมีปัญญา ถึงมักจะโดดเดี่ยวเสมอคะ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่านี่คือคำสาป แต่กลับชี้ว่านี่คือเส้นทางสู่วิเวกแท้จริงที่น้อยคนจะเข้าถึง และท่านชี้ 6 สัญญาณที่ยืนยันสิ่งนี้ คุณมีหรือไม่ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังผู้แสวงหาปัญญาทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธนะคะ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ว่ายิ่งเราเติบโตขึ้น ยิ่งเราเรียนรู้มากขึ้น ยิ่งเราเข้าใจโลกและชีวิตในมุมที่ลึกซึ้งกว่าคนอื่น เรากลับยิ่งรู้สึกเหมือนเดินอยู่คนเดียวบนเส้นทางที่กว้างใหญ่ไพศาล มันไม่ใช่ความเหงาแบบเศร้าสร้อยนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนไม่เข้าพวก เหมือนบทสนทนาส่วนใหญ่ของผู้คนรอบข้าง มันช่างฉาบฉวยเหลือเกิน เหมือนความสนใจของพวกเขา มันไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังครุ่นคิดอยู่เลยแม้แต่น้อย บางคนอาจจะเรียกความรู้สึกนี้ว่า ความโดดเดี่ยวของคนฉลาด หรือความเหงาของผู้มีปัญญา หลายคนอาจมองว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้า เป็นข้อเสียของความมีความคิดที่ลึกซึ้งเกินไป แต่ถ้าเราจะบอกว่าความรู้สึกนี้ในทางพุทธศาสนาแล้วไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าเลยแม้แต่น้อยล่ะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ มันอาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าปัญญาของท่านกำลังเบ่งบาน และท่านกำลังก้าวเดินอยู่บนเส้นทางที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องว่าเป็นเส้นทางอันประเสริฐ เส้นทางแห่งวิเวกที่แท้จริง วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดเรื่องความเหงา แต่เราจะมาสำรวจความหมายที่ลึกซึ้งของการอยู่ลำพังในมุมมองของพระพุทธเจ้าค่ะ เราจะมาดูกันว่าความโดดเดี่ยวที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ มันคือความเหงาที่กัดกินหัวใจ หรือมันคือปัญญาที่กำลังผลักดันให้ท่านก้าวไปสู่ความสงบสุขอันยิ่งใหญ่กันแน่ และที่สำคัญเราจะมาเปิด 6 สัญญาณสำคัญที่พระพุทธองค์ได้ส่งชี้ทางไว้ เพื่อให้ท่านได้สำรวจตัวเองว่า ท่านกำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งวิเวกนี้อยู่หรือเปล่า ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจคำว่าวิเวกกันให้ถ่องแท้เสียก่อนค่ะ เพราะนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย คนส่วนใหญ่พอได้ยินคำว่าอยู่คนเดียวหรือปลีกตัว ก็มักจะนึกถึงภาพของความเหงา ความว้าเหว ความอ้างว้าง โดดเดี่ยว เหมือนคนที่ไม่มีใครคบ ไม่มีเพื่อน ไม่มีสังคม ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ในทางพระพุทธศาสนาคำว่าวิเวกไม่ได้แปลว่าความเหงาเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ แต่วิเวกแปลว่าความสงบ ความสงัด ความปลีกออก ซึ่งเป็นสภาวะที่เอื้ออย่างยิ่งต่อการเจริญปัญญา เป็นสภาวะที่ผู้มีปัญญาทั้งหลายในอดีต ตั้งแต่พระพุทธเจ้า พระอริยสาวก จนถึงครูบาอาจารย์ ต่างก็แสวงหาและใช้เป็นเครื่องมือในการเข้าถึงสัจธรรม พระพุทธองค์ได้ทรงจำแนกวิเวกเอาไว้เป็น3ระดับด้วยกันค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนบันได3ขั้นที่พาเราไต่ระดับจากความสงบภายนอกเข้าไปสู่ความสงบภายในที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ระดับแรกเรียกว่า กายวิเวกค่ะ กายวิเวก พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยก็คือ การปลีกตัวทางกาย การพาตัวเองออกจากความวุ่นวาย ออกจากหมู่คณะที่คลุกคลีกันด้วยเรื่องไร้สาระ ออกจากสิ่งรบกวนภายนอกทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นเสียงดังๆ แสงสีที่ชวนให้ฟุ้งซ่าน หรือการพูดคุยที่ไม่มีแก่นสาร ลองนึกภาพตามนะคะ การที่เราเลือกที่จะปิดประตูห้องเพื่ออ่านหนังสือดีๆสักเล่ม แทนที่จะออกไปสังสรรค์ในที่ที่เสียงดังอึกทึก นั่นก็คือกายวิเวกในระดับเบื้องต้นแล้วค่ะ หรือการที่พระป่ากรรมฐานท่านเลือกที่จะเข้าไปอยู่ในป่าลึกที่ห่างไกลจากผู้คน เพื่อที่ท่านจะได้มีเวลาภาวนาอย่างเต็มที่ นั่นก็คือสุดยอดของกายวิเวก ทำไมต้องทำแบบนั้น ก็เพราะว่าเมื่อกายของเราสงบ เมื่อหูของเราไม่ได้ยินเรื่องที่จะทำให้ใจขุ่นมัว เมื่อตาของเราไม่ได้เห็นสิ่งที่จะกระตุ้นกิเลส มันก็เป็นเหมือนการสร้างสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัยให้กับจิตใจของเรายังไงล่ะคะ เมื่อภายนอกสงบแล้ว เราถึงจะมีโอกาสได้หันกลับมาฟังเสียงที่อยู่ข้างใน ซึ่งนั่นจะนำเราไปสู่บันไดขั้นที่2ค่ะ ระดับที่2เรียกว่า จิตตวิเวกค่ะ จิตตวิเวก นี่คือความสงบในระดับของจิตใจ คือการที่จิตของเราปลีกตัวออกจากกิเลส เครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉาริษยา ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ หลายคนอาจจะเคยเป็นใช่ไหมคะ ต่อให้เราหนีไปนั่งเงียบๆคนเดียวในป่า สร้างกายวิเวกอย่างดีเยี่ยมแล้ว แต่ในหัวของเรากลับไม่เคยเงียบเลย ยังมีแต่เรื่องงาน เรื่องคนนั้นคนนี้ เรื่องในอดีต เรื่องในอนาคตวิ่งวนไปหมด นี่แหละค่ะ คือสภาวะที่กายสงบ แต่จิตยังไม่สงบ ยังไม่มีจิตตวิเวก จิตตวิเวกจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ความสงบจากภายนอก กายวิเวก เป็นฐาน แล้วเริ่มฝึกฝนปฏิบัติธรรม เช่น การเจริญสติ การทำสมาธิ เพื่อเฝ้าดูความคิดและอารมณ์ของตัวเอง จนกระทั่งจิตของเราเริ่มตั้งมั่น เริ่มสงบเย็น ไม่ไหลไปตามอำนาจของกิเลสเหล่านั้น พูดง่ายๆก็คือ จิตเป็นอิสระจากความคิดปรุงแต่งชั่วคราว มีความสงบ มีความโปร่งเบา มีความสุขจากภายในอย่างแท้จริง ซึ่งความสุขแบบนี้เป็นความสุขที่ประณีตกว่าความสุขทางโลกที่เราเคยรู้จักมากมายนักค่ะ และเมื่อจิตของเราสงบจากกิเลสได้บ่อยครั้งขึ้น มั่นคงขึ้น ปัญญาก็จะเริ่มเกิดขึ้น เราจะเริ่มเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็น ซึ่งนั่นจะนำเราไปสู่บันไดขั้นสูงสุดค่ะ ระดับที่ 3 ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมเลยก็ว่าได้ เรียกว่า อุปธิวิเวกค่ะ อุปธิวิเวก คำว่าอุปธิในที่นี้หมายถึงสิ่งที่แบกไว้ สิ่งที่ร้อยรัดเราไว้กับความทุกข์ ซึ่งก็คือกิเลสทั้งปวง ขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ และกรรม ที่เป็นเหตุให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ไม่จบสิ้น ดังนั้น อุปธิวิเวกจึงหมายถึงความสงัดจากอุปธิทั้งปวง คือการที่จิตหลุดพ้นจากกิเลสอย่างสิ้นเชิง ดับเหตุแห่งทุกข์ได้โดยสมบูรณ์ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกต่อไป ซึ่งสภาวะนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า นิพพานนั่นเองค่ะ นี่คือรากฐานสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าการอยู่ลำพังในทางพุทธศาสนาไม่ใช่การหนีโลก ไม่ใช่ความขี้ขลาด แต่มันคือกระบวนการที่มีเป้าหมายชัดเจน คือการฝึกฝนตนเองเพื่อไต่ระดับจากกายวิเวก สู่จิตตวิเวก และมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายสูงสุด คืออุปธิวิเวก คือความหลุดพ้นที่แท้จริง ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าความโดดเดี่ยวที่เรากำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้ มันคือเส้นทางของวิเวกที่นำไปสู่ปัญญา ไม่ใช่ความเหงาที่นำไปสู่ความซึมเศร้า นี่แหละค่ะ คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด พระพุทธองค์ได้ทรงชี้แนะแนวทางไว้แล้ว ผ่านหลักธรรมที่เรียกว่า อัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท และความประพฤติของเหล่าพระอริยบุคคล ซึ่งเราสามารถสรุปออกมาเป็น 6 สัญญาณที่ชัดเจน เพื่อให้ทุกท่านได้ลองนำไปสำรวจจิตใจของตัวเองดูค่ะ ว่าท่านมีสัญญาณเหล่านี้อยู่บ้างหรือไม่ สัญญาณที่ 1 คุณเริ่มเลือกที่จะไม่คลุกคลีในหมู่คณะที่ไม่เอื้อต่อการเจริญปัญญา สังเกตคำว่าเลือกนะคะ ไม่ใช่การถูกปฏิเสธ ไม่ใช่การไม่มีใครคบ แต่เป็นการตัดสินใจด้วยปัญญาของตัวคุณเอง เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยสนุกกับการสังสรรค์ การพูดคุยเรื่องราวต่างๆ นานา การนินทาว่าร้าย การวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น การคุยเรื่องวัตถุ สิ่งของ เรื่องบันเทิงไร้สาระไปเรื่อยเปื่อย แต่มาถึงจุดหนึ่ง คุณกลับรู้สึกว่าบทสนทนาเหล่านี้มันช่างว่างเปล่า มันไม่ได้ให้อะไรกับชีวิตของคุณเลย นอกจากความขุ่นมัวในจิตใจ และความฟุ้งซ่านที่เพิ่มขึ้น คุณเริ่มเห็นว่าการใช้เวลาไปกับการพูดคุยในหมู่คณะแบบนั้น มันคือการสิ้นเปลืองพลังงานชีวิตโดยใช่เหตุ มันคือการรับเอาขยะทางความคิดเข้ามาใส่ในใจของเราทำให้จิตใจที่ควรจะสงบกลับต้องวุ่นวายไปกับเรื่องของคนอื่น ดังนั้นคุณจึงเลือกที่จะปลีกตัวออกมา คุณไม่ได้รังเกียจพวกเขานะคะ แต่คุณแค่เห็นโทษของการคลุกคลีโดยไม่จำเป็น คุณเลือกที่จะใช้เวลาอันมีค่านั้นไปกับสิ่งที่จะรงใจและสร้างปัญญามากกว่า นี่ไม่ใช่ความเย่อหยิ่ง แต่มันคือการรู้จักคุณค่าของเวลาและพลังงานของตัวเอง นี่คือสัญญาณแรกที่ชัดเจนมากค่ะ สัญญาณที่2คุณเริ่มยินดีในการปลีกวิเวกเพื่อพิจารณาธรรมตามลำพัง จากที่เคยรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันน่าเบื่อ มันเคว้งคว้าง คุณกลับค้นพบความสุขและความอิ่มเอมใจรูปใหม่ จากการได้อยู่กับตัวเองเงียบๆ การอยู่คนเดียวของคุณไม่ใช่การนั่งเฉยๆ ปล่อยเวลาให้ผ่านไปนะคะ แต่เป็นการใช้เวลานั้นอย่างมีคุณภาพ คุณอาจจะเริ่มอ่านหนังสือธรรมะ ฟังธรรมบรรยาย หรือที่สำคัญที่สุดคือ คุณเริ่มพิจารณาธรรมด้วยตัวเองค่ะ
พิจารณาธรรมคืออะไร ก็คือการครุ่นคิด การพินิจพิเคราะห์ถึงสภาวะความเป็นจริงของชีวิต เช่น คุณอาจจะมองใบไม้ที่ร่วงหล่น แล้วเกิดความคิดขึ้นมาว่า ชีวิตเราก็ไม่ต่างอะไรจากใบไม้นี้เลย มีวันที่ผลิบาน แล้วก็มีวันที่ต้องร่วงโรยไป ไม่มีอะไรที่ยั่งยืนเลยจริงๆ นี่คือการพิจารณาเรื่องอนิจจัง หรือความไม่เที่ยง หรือบางทีคุณอาจจะมองเห็นความทุกข์ของตัวเอง หรือของคนอื่น แล้วพยายามค้นหาสาเหตุของมันว่า เอ๊ะ ความทุกข์นี้มันมาจากไหนกันนะ มันเกิดจากความอยากของเราหรือเปล่า เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นของเราใช่หรือไม่ นี่คือการพิจารณาเรื่องทุกข์และสมุทัย ความยินดีในการได้อยู่ลำพัง เพื่อคิดทบทวนสิ่งเหล่านี้ เป็นความสุขที่ลึกซึ้งและประณีตมากค่ะ มันเป็นความสุขของปัญญาที่กำลังได้ลิ้มรสชาติของความจริง ถ้าคุณเริ่มมีความรู้สึกแบบนี้ นั่นคือสัญญาณที่2ที่ชัดเจนมากๆค่ะ สัญญาณที่3 คุณใช้เวลาอยู่กับตนเอง เพื่อการเจริญสติและปัญญาอย่างแท้จริง สัญญาณข้อนี้จะลึกซึ้งไปกว่าข้อที่2อีกระดับหนึ่งค่ะ คือไม่ใช่แค่การคิดพิจารณาธรรมเป็นครั้งคราว แต่คุณเริ่มนำมาสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น นั่นก็คือการเจริญภาวนา คุณอาจจะเริ่มจัดเวลาในแต่ละวันเพื่อฝึกนั่งสมาธิหรือฝึกเดินจงกรม คุณเริ่มหัดที่จะเฝ้าดูความคิดและอารมณ์ของตัวเอง โดยที่ไม่เข้าไปตัดสิน ไม่เข้าไปแทรกแซง แค่รู้ว่าตอนนี้กำลังคิด ตอนนี้กำลังโกรธ ตอนนี้กำลังฟุ้งซ่าน คุณเริ่มเข้าใจว่าการอยู่กับตัวเองคือโอกาสที่ดีที่สุดในการทำความรู้จักกับเพื่อนที่สนิทที่สุดของเรา ซึ่งก็คือจิตใจของเราเอง คุณเริ่มเห็นว่าจิตนี้มันดิ้นรน มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยวเสียใจ มันเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป การใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อฝึกฝนแบบนี้ คือการขัดเกลาจิตใจโดยตรง เป็นการสร้างจิตตวิเวกให้เกิดขึ้น เมื่อคุณเริ่มเห็นคุณค่าของการปฏิบัติเช่นนี้ แล้วรู้สึกว่านี่คืองานที่สำคัญที่สุดในชีวิต สำคัญยิ่งกว่าการแสวงหาชื่อเสียง เงินทองใดๆ นั่นคือสัญญาณที่ 3 ที่คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ
สัญญาณที่ 4 คุณเริ่มไม่หลงระเริงไปกับสิ่งยั่วยุทางโลก หรือที่เรียกว่า โลกธรรมแปด โลกธรรมแปดคือสภาวะ 8 ประการที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอ มันเป็นเหมือนบททดสอบของชีวิตค่ะ มีอะไรบ้าง ก็คือ มีลาภคู่กับเสื่อมลาภ มียศ คู่กับเสื่อมยศ มีสรรเสริญคู่กับนินทา และมีสุขคู่กับทุกข์ คนทั่วไปเมื่อได้ลาภ ได้ยศ ได้รับคำสรรเสริญเยินยอ หรือได้เสพสุข ก็จะดีใจฟูฟ่อง หลงระเริงไปกับมัน แต่พอเจอในทางตรงกันข้าม คือต้องเสื่อมลาภ เสื่อมยศ ถูกนินทาว่าร้าย หรือประสบกับความทุกข์ ก็จะเศร้าโศก เสียใจ ตีโพยตีพาย จิตใจจะแกว่งไปแกว่งมาเหมือนลูกตุ้มนาฬิกา หาความสงบที่แท้จริงไม่ได้เลย แต่สำหรับผู้ที่มีปัญญาเริ่มเบ่งบาน ผู้ที่เริ่มเข้าสู่เส้นทางแห่งวิเวก เขาจะเริ่มมองเห็นความจริงว่า สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันเป็นของชั่วคราว มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มันผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า เมื่อได้รับคำชม เขาก็ไม่ฟูจนลอย แค่รับรู้แล้วก็วาง เมื่อถูกตำหนิติเตียน เขาก็ไม่แฟบจนจมดิน แค่รับฟัง พิจารณา แล้วก็ปล่อยผ่าน จิตใจของเขาจะเริ่มมีแกนกลางที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับกระแสของโลกธรรมได้ง่ายๆ เหมือนแต่ก่อน ความสุขของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดหรือการกระทำของคนอื่นอีกต่อไป แต่มันเริ่มมาจากความเข้าใจและความสงบจากภายใน นี่คือสัญญาณที่ 4 ซึ่งเป็นผลจากการเจริญปัญญาโดยตรงเลยค่ะ สัญญาณที่ 5 ซึ่งเป็นสัญญาณที่อธิบายความโดดเดี่ยวได้ดีที่สุด นั่นก็คือ คุณมีความเข้าใจในโลกและชีวิตที่ลึกซึ้ง เกินกว่าจะหาผู้สนทนาที่เสมอกันได้ง่ายๆ นี่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เมื่อปัญญาของคุณพัฒนาไปถึงระดับหนึ่งค่ะ คุณจะเริ่มมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณจะเริ่มเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจ ในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังพูดคุยกันเรื่องละครเรื่องใหม่ โทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุด หรือใครจะเลิกกับใคร ในใจของคุณกลับกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องความไม่เที่ยง ความทุกข์ และความไม่มีตัวตนที่แท้จริงของสรรพสิ่ง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มันไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากคุยกับใครนะคะ แต่บทสนทนาส่วนใหญ่มันไปไม่ถึงจุดที่คุณสนใจ มันเหมือนกับคนที่มองเห็นภาพเป็นสีสันสวยงาม พยายามจะอธิบายความงามของสายรุ้ง ให้กับคนที่มองเห็นโลกเป็นแค่สีขาวดำ มันสื่อสารกันให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งได้ยากเหลือเกินค่ะ คุณจะพบว่าการพยายามอธิบายสภาวะธรรมที่ลึกซึ้งเหล่านี้ ให้กับผู้ที่ยังไม่มีพื้นฐานความเข้าใจ อาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้ง หรือการถูกมองว่าเป็นคนแปลก เป็นคนเพ้อเจ้อ ดังนั้นคุณจึงเลือกที่จะสงบ เลือกที่จะเก็บความเข้าใจนั้นไว้พิจารณาภายใน และจะแบ่งปันก็ต่อเมื่อได้พบกับกัลยาณมิตร คือเพื่อนผู้มีปัญญาเสมอกันหรือสูงกว่า ซึ่งหาได้ยากยิ่งในโลกนี้ ความโดดเดี่ยวในลักษณะนี้จึงไม่ใช่ความเหงา แต่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นจากความไม่เสมอกันทางปัญญานั่นเองค่ะ เหมือนดั่งพระพุทธองค์ที่ตรัสว่า ถ้าหาคนที่ดีกว่าตนหรือเสมอตนไม่ได้ ก็พึงเที่ยวไปคนเดียว ประดุจช้างมาตังคะที่ละโคลงเที่ยวไปในป่าแต่เพียงลำพัง นี่คือสัญญาณที่ 5 ที่ชี้ชัดว่าปัญญาของคุณได้ก้าวล้ำไปข้างหน้าแล้ว และสัญญาณสุดท้าย สัญญาณที่ 6 คุณเริ่มค้นพบความสงบสุขทางภายในอย่างแท้จริง จนไม่จำเป็นต้องแสวงหาความสุขจากภายนอกอีกต่อไป นี่คือผลลัพธ์สุดท้าย และเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดของเส้นทางแห่งวิเวกค่ะ ในอดีต ความสุขของคุณอาจจะผูกติดอยู่กับสิ่งต่างๆภายนอก ต้องมีเพื่อน ต้องมีคนรัก ต้องไปเที่ยว ต้องซื้อของ ต้องได้รับการยอมรับ คุณถึงจะรู้สึกดี รู้สึกมีความสุข แต่เมื่อคุณได้ฝึกฝนตนเองมาตามเส้นทางนี้ คุณจะเริ่มค้นพบแหล่งพลังงานความสุขแห่งใหม่ ที่อยู่ภายในตัวคุณเอง มันคือความสุขที่เกิดจากความสงบ สมถะ และความสุขที่เกิดจากความเข้าใจในความจริง วิปัสสนา เป็นความสุขอันประณีต ที่เย็น ที่เบา ที่ไม่ต้องพึ่งพิงอะไรเลย เป็นอิสระอย่างแท้จริง เมื่อคุณได้ลิ้มรสความสุขแบบนี้แล้ว ความสุขแบบโลกโลกที่เคยดูหอมหวาน มันจะกลายเป็นเรื่องจืดชืดไปเลยค่ะ คุณจะไม่ได้รู้สึกขาดอะไร เมื่อไม่ได้ออกไปสังสรรค์ คุณจะไม่ได้รู้สึกเหงา เมื่อต้องอยู่คนเดียว ในทางกลับกัน คุณกลับรู้สึกเต็ม รู้สึกสมบูรณ์ในตัวเอง การอยู่ลำพังกลายเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน การชาร์จพลัง และการได้อยู่กับความสุขอันเป็นทิพย์ที่หาไม่ได้จากที่ไหน เมื่อคุณมาถึงจุดนี้ คุณจะเข้าใจได้ในทันทีว่าทำไมพระพุทธองค์จึงทรงปลีกวิเวกเพื่อการตรัสรู้ ทำไมพระอริยสาวกทั้งหลายจึงยินดีในเสนาสนะอันสงัด และทำไมครูบาอาจารย์สายวัดป่าจึงเลือกใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอยู่กลางป่าเขา ก็เพราะพวกท่านได้ค้นพบความสุขอันอมตะนี้แล้วนั่นเอง ความสุขที่ไม่ต้องซื้อหา ไม่ต้องร้องขอจากใคร และไม่มีใครสามารถพรากมันไปจากท่านได้ นี่คือสัญญาณที่ 6 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณได้เข้าใกล้เป้าหมายของเส้นทางนี้มากแล้วค่ะ ทีนี้เรามาถึงจุดหักมุมที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันค่ะ สิ่งที่คนภายนอกมองเข้ามา แล้วเห็นว่าคนมีปัญญาเหล่านั้นโดดเดี่ยว เห็นว่าพวกเขาเหงา เห็นว่าชีวิตของพวกเขาช่างน่าสงสาร ขาดสีสัน ขาดเพื่อนฝูง แท้ที่จริงแล้วมันคือมุมมองที่กลับตาลปัตรอย่างสิ้นเชิง ความโดดเดี่ยวของคนมีปัญญา มันไม่ใช่การขาดอะไรไปเลยแม้แต่น้อยค่ะ แต่ในทางตรงกันข้าม มันคือการเต็มเปี่ยมด้วยบางสิ่งบางอย่างที่คนทั่วไปไม่มี พวกเขาไม่ได้ขาดเพื่อน แต่พวกเขาเต็มไปด้วยความเป็นมิตรกับสรรพสัตว์ทั้งปวงด้วยเมตตาธรรม พวกเขาไม่ได้ขาดความบันเทิง แต่พวกเขาเต็มไปด้วยปีติสุขที่เกิดจากความสงบภายใน พวกเขาไม่ได้ขาดความรัก แต่พวกเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจในสัจธรรม และความรักที่บริสุทธิ์ ปราศจากความยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่โลกภายนอกมองเป็นความว่างเปล่า แท้จริงแล้วมันคือความสมบูรณ์ภายใน สิ่งที่ดูเหมือนความเหงา แท้ที่จริงแล้วมันคือสันติสุขที่ไม่ต้องพึ่งพิงผู้ใด สภาวะที่คนภายนอกมองว่าน่าสงสาร คือสภาวะที่พระอริยเจ้าทั้งหลายทรงยกย่องว่าประเสริฐที่สุด นั่นคือสถานะของอุปธิวิเวก คือความหลุดพ้นจากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง เป็นอิสรภาพที่แท้จริง ดังนั้น หากวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองแตกต่าง รู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ดูเหมือนจะโดดเดี่ยว หากบทสนทนาของโลกภายนอก มันไม่สามารถเติมเต็มหัวใจของคุณได้อีกต่อไป หากคุณเริ่มค้นพบความสุขจากการได้อยู่กับตัวเองเงียบๆ อย่าเพิ่งท้อใจ อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองผิดปกติ หรือมีอะไรขาดตกบกพร่องไปนะคะ บางทีนั่นอาจไม่ใช่ความเหงาเลย แต่มันคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ว่าเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาในตัวคุณกำลังเติบโต และคุณกำลังก้าวเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งวิเวกอันประเสริฐ เส้นทางที่พระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้ เส้นทางที่เหล่าผู้รู้ทั้งหลายได้เคยเดินนำไปก่อนแล้ว ลองกลับไปสำรวจจิตใจของตัวเองดูนะคะ ว่าในความโดดเดี่ยวของคุณมีสัญญาณทั้ง 6 ข้อซ่อนอยู่บ้างหรือไม่ และไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร ขอให้รู้ไว้ว่า การเริ่มต้นตั้งคำถามกับตัวเองเช่นนี้ ก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่แล้วค่ะ หากเนื้อหาในวันนี้ได้จุดประกายความคิด หรือให้มุมมองใหม่ๆกับท่าน โปรดช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ บอกเล่าความรู้สึกหรือประสบการณ์ของท่าน ให้เราได้รับฟังบ้างนะคะ เพราะเรื่องราวของท่านอาจเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันนี้ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ทำไมคนฉลาด คนมีปัญญาถึงมักจะโดดเดี่ยวเสมอคะ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่านี่คือคำสาป แต่กลับชี้ว่านี่คือเส้นทาง เส้นทางสู่วิเวกแท้จริงที่น้อยคนจะเข้า